เกือบได้เป็นสะใภ้หิมะทองคำล่าสุดอุ้ยสุธิตา วัย สี่สิบเจ็ด ปี จบรักคนในวงการมีลูกแฝดให้สามีชาวต่างชาติ สุธิตาเกตานนท์ชื่อเล่นอุ้ยเป็นนักแสดงที่มีผลงานหลากหลายบทบาททั้งผลงานละครและภาพยนตร์ เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พศสองห้าหนึ่งแปด เป็นนักแสดงชาวไทย เป็นชาวเชียงใหม่ บิดาชื่อพันตำรวจเอกสาธิตเกตานนท์ มารดาชื่อนางสุรางยุพาเกตานนท์ จบมัธยมศึกษาจากโรงเรียนชันตศึกษา ปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และปริญญาโทจากคณะวิทยาศาสตร์สาขาคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เธอมีผลงานละครหลายเรื่อง ช่วงแรก เธอจะได้รับบทเป็นนางเอก ซึ่งอุ้ยมีผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกคือ แชะแชะแชะ ภาคสอง ส่วนผลงานที่สร้างชื่อคือภาพยนตร์เรื่องคนบาป และช่วงหลัง ผันตัวเป็นนางร้ายในอดีตนั้นพี่โอวรุฒเคยเป็นแฟนกับอุ้ยสุธิตา พอเลิกกันอุ้ยสุธิตาก็ไปคบพี่หาญหิมะทองคำอยู่หลายปี ร่ำๆจะแต่งงานกันอยู่รอมร่อแต่แล้วก็เลิกกันแล้วพี่หาญก็ไปลงเอยกับปูมัณฑนา ต่อมาได้หายไปจากวงการเพราะแต่งงานกับสามีชาวต่างประเทศ แล้วย้ายไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ต่อมาในปี สองห้าห้าห้า เธอกลับเข้าสู่วงการอีกครั้ง ชีวิตส่วนตัวสมรสกับทีมโบดาชาวสวิตเซอร์แลนด์เชื้อสายฮังการี บุตรสองคนเป็นฝาแฝดชื่อน้องลุกกับน้องไซมอน หายหน้าหายตาไปทำอะไรมา ไปเป็นศรีภรรยาเป็นแม่ที่ดีของลูกดูแลลูก ตั้งใจว่าแต่งงานก่อนแล้วจะตัดสินใจออกจากวงการบันเทิงไปเลย จริงๆก็แอบจะออกอยู่เรื่อยๆ ตอนนั้นก็เรียนไปเรื่อยๆ จนจบปริญญาโท แล้วเจอว่าที่คุณสามีก็เฟดๆจากวงการจะทำงานประจำ แต่ปุ๊บปั๊บ รับโชค แต่งงาน คุยกันถึงเรื่องมีครอบครัวมีลูก แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างติดตามสามีทำงานโรงแรม ไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ เราเป็นคนไม่ค่อยเอาเรื่องส่วนตัวมาบอกอยู่แล้ว เราค่อนข้างแยกกันไปเลย แต่ช่วงแต่งงานก็เป็นข่าวดัง ตอนแรกเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะแต่งเร็ว แต่สามีเป็นคนหัวโบราณนิดนึง เขาก็ต้องย้ายไปทำงานต่างจังหวัดก็คิดๆตรงนั้นไว้ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ